สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำไข่เจียวฟูๆกันนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเตรียมจะ เลอะแป๊บนึง เลอะ นี่ ทำไข่เจียวฟูๆนะคะ อย่างแรกตอกไข่นะคะ ใส่นี้แล้วก็เอาช้อนเอาส้อมมาคนนะคะ แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆ ตีจนกว่ามันจะฟูอะฟูแบบเยอะมาก ไม่รู้ไข่เจียวมันจะฟูหรือเปล่านะ ตอนนี้ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะต้อง
อยากจะแบบว่าไปอยู่บ้านไหนก็ต้องซื้อเถ้าแก่น้อยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมดีๆมาบอกสำหรับทุกคนนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวซื้ออุปกรณ์การเรียนในช่วงที่จะเปิดเทอมพ่อแม่เนี่ยก็ต้องเตรียมตัว
ลูกได้ประหยัดแม่ได้ประหยัด มันเป็นเข้มจัง
เถ้าแก่น้อยนะคะแจกอุปกรณ์การเรียนในกิจกรรมลูกได้ประโยชน์แม่ได้ประหยัดนะคะซึ่งวิธีการต่างๆที่จะมาบอกเราไปฟังกันว่าแม่และลูกนะคะต้องสะสมอะไรยังไงบ้าง กินไปเลือกไป ลูกได้ประโยชน์นะคะก็คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยแจกรางวัลหลายรางวัลเลยนะคะมีทั้ง
นี่ ตีจนกว่าจะฟูนะคะ
AIS มูลค่า500 บาท
ย้ำนะคะ ตีจนกว่าจะฟูนะ
Gift voucher ของ Big C Lotus และ Big C นะคะพร้อมสะสมอุปกรณ์การเรียนง่ายๆนะคะแค่เราซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วก็สะสมซองนะคะมาแลกรางวัลต้อนรับเปิดเทอมกันค่ะ
ต้องรอ ว้าย
คุณแม่ได้ประหยัดนะคะก็คือให้ลูกๆของเราใช่ไหมคะทานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเป็นขนมที่มีประโยชน์คุณแม่ก็ได้ประหยัดเงินนะคะโดยการนำใบเสร็จนะคะมาลุ้นรางวัล
ล้น
Samsung Galaxy Tab S6 นะคะและยังมี True Money นะคะไว้ซื้ออินเทอร์เน็ตหรือซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะที่ 7-Eleven ก็ได้ค่ะ
นี่ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
ทุกคนสนใจขนม
อย่างนี้นะคะ ต้องอย่างนี้เลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงได้นะคะ คือเราใส่แค่นิดเดียว ไป เดี๋ยวเราจะไป ทอดกัน แต่ยังไม่ทอดนะคะ เพราะยังไม่ได้ตักข้าว ต้องตัก แม่เรามาเดี๋ยว ตั้งกล้องตรงนี้ได้ มันจะเห็นไหม แป๊บนึงไปดูก่อน อะไรอัดคลิปอยู่ อัดคลิป ทำไข่เจียว อัดคลิปทำไข่เจียว
อุ้ยเนวอย่าเอาโทรศัพท์ไปใกล้ไฟนะระเบิดนะ
ไม่อยู่ตรงนี้
เออถ่ายไกลๆได้
มาเร็ว
อย่าให้โทรศัพท์ใกล้ไฟนะป๊าป๊าบอก
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องให้มันมองเห็นที่เราทำนะ
มันมองไม่เห็นน่ะ
มองไม่เห็นอยู่ข้างนี้วางข้างนี้
นี่ไง
ได้ปะวางตรงนี้ได้ปะ
แล้วป้าก็จะหาว่ามันใกล้ไฟ
นี่วางวนอยู่นั่นก็ได้ปะทำแบบนี้ เออ ใช่ไหม